สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมาทาง เอ พี Honda ได้เผยโฉมสีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ออกมาในประเทศไทย แต่ดูเหมือนว่าในประเทศอินโดนีเซียไม่ใช่แบบนั้น เพราะข้อมูลของสื่อต่างประเทศได้ระบุว่า All New CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะมีการเปิดตัวขึ้นครั้งแรกในโลกสัปดาห์หน้า โดยข้อมูลที่กำลังพูดกันอย่างหนาหูณขณะนี้ก็มาจากทางสื่อฝั่งอินโดนีเซียที่ระบุไว้ว่า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมากับการเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลือกนอกใหม่ทั้งหมด ให้มันดูดุดันและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เหมือนกันกับตัว ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ และไม่เพียงเท่านั้น อาจจะใช้ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบโช้ค upside down เพื่อให้มันมาต่อกรกับ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ได้อย่างสูสีมากยิ่งขึ้น สำหรับกำหนดการวันที่นั้นทางสื่อฝั่งอินโดนีเซียได้ระบุเอาไว้ว่า มันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ข่าวนี้จะเป็นข้อมูลจริงหรือว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือกันแน่ยังไงช่วงสัปดาห์หน้าเราก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ทางผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel นี้ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตาม following เป็นแบบ favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ real time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ